จังหวัดเพชรบูรณ์จัดพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อวันที่ 17 มกราคม พศ 2565 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เป็นประธานในพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจสมาคมชมรมพนักงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน นักเรียนและประชาชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ วางพานพุ่มดอกไม้สด กล่าวคำถวายอาศิรวาท ราชสดุดี จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงค้นพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2376 ณ เนินปราสาทเมืองเก่าสุโขทัย มีจารึกทั้ง 4 ด้าน เนื้อหาของจารึกมี 3 ตอน ซึ่งตอนที่ 1 เล่าถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ใช้คำว่ากูเป็นหลัก ตอนที่ 2 ไม่ใช้คำว่ากู แต่ใช้คำว่าพ่อขุนรามคำแหง เล่าถึงเหตุการณ์และธรรมเนียมในกรุงสุโขทัย และตอนที่ 3 มีตัวหนังสือที่ต่างจากตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ซึ่งน่าจะมีการจารึกขึ้นภายหลังว่า คนไทยมีศิลปวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามมาแต่โบราณกาล จารึกนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกเมื่อปี พ.ศ. 2546 ซึ่งองค์การยูเนสโกระบุว่า ศิลาจารึกนี้เป็นข้อมูลอันทรงคุณค่าด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริยาธิราชผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศ ผู้ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ทรงเป็นนักการทหาร นักปกครอง นักการทูต นักปราชญ์ และทรงเป็นนักปกครองที่ยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทย คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปีเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และเป็นวันรัฐพิธีตั้งแต่ปี พ.ศ. 2553 เป็นต้นมา